ในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ การตัดสินใจที่ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ หนึ่งในเรื่องสำคัญที่หลายที่กำลังพิจารณากันอยู่ตอนนี้ก็คือการเปลี่ยนระบบการฆ่าเชื้อนี่แหละครับ แต่มันไม่ใช่แค่การเลือกว่าจะใช้ผ้าหรือกระดาษนะ แต่มันคือการปฏิวัติกระบวนการทั้งหมดเลยก็ว่าได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าในเชิงเทคนิคแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันมีความหมายว่ายังไงกันแน่
ประโยคนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้เลย การมองว่านี่เป็นแค่การสู้กันระหว่างผ้ากับกระดาษเนี่ย มันเป็นการมองข้ามประเด็นที่สำคัญที่สุดไปเลยครับ เพราะหัวใจจริง ๆ ของมันคือการปรับเปลี่ยนทั้งระบบนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ซึ่งเป็นเหมือนกับดักที่หลายทีมมักจะตกลงไป ก็คือการมองปัญหาแบบง่ายเกินไปนั่นเอง การคิดว่า อ๋อ ก็แค่เปลี่ยนจากวัสดุหนึ่งไปอีกวัสดุหนึ่ง ความเข้าใจแบบนี้แหละครับ ที่มักจะนำไปสู่การวางแผนที่ผิดพลาด และผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามุมมองผิวเผินที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง
เวลาเรามองเผินๆนะครับภาพที่เห็นมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ คือฝั่งระบบผ้าเนี่ยก็เป็นอะไรที่คุ้นเคยกันดี ดูเหมือนว่าต้นทุนเริ่มต้นมันจะถูกกว่าด้วย ส่วนระบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ก็เป็นของใหม่ที่ดูแพงขึ้นมาหน่อย แถมยังต้องมาปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานอีก ซึ่งถามว่าข้อมูลพวกนี้ผิดไหม ก็ไม่ผิดนะครับ แต่มันเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ของภาพรวมทั้งหมด เป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง และการตัดสินใจจากข้อมูลแค่นี้ อาจจะทำให้เรามองข้ามปัจจัยที่สำคัญกว่าไปเยอะเลยครับ
ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมองกันดีกว่าครับ การเปลี่ยนผ่านที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเขาไม่ได้มองว่ามันคือการสลับวัสดุนะครับ แต่มองว่ามันคือการอัปเกรดระบบ ซึ่งมันหมายถึงการต้องคิดใหม่ทำใหม่กับระบบการทำงานทั้งหมดของหน่วยจ่ายกลาง หรือที่เราเรียกกันว่า CSSD ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของโรงพยาบาลเลย ให้ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนกับการที่เราจะอัปเกรดระบบปฏิบัติการหรือ โอ เอส ของคอมพิวเตอร์เรานั่นแหละครับ การเปลี่ยนแค่วัสดุห่อหุ้ม โดยที่ขั้นตอนการทำงานทุกอย่างยังเหมือนเดิมเด๊ะๆเนี่ย มันก็ไม่ต่างกับการที่เราซื้อฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ล่าสุด แต่ยังใช้ซอฟต์แวร์เก่าเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ผลที่ได้คืออะไรครับ ก็คือระบบที่มาทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ แถมอาจจะเกิดช่องโหว่ด้านความปลอดภัยที่เราคาดไม่ถึงอีกด้วย แล้วคำถามคือการอัปเกรดระบบที่ว่าเนี่ยมันต้องดูอะไรบ้าง นี่แหละครับคือเนื้อหาหลักของเราในวันนี้ เราจะมาดูกันที่ ห้า มุมมองเชิงเทคนิคที่จำเป็นมากๆ ซึ่งมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกรอบความคิด หรือเป็นแผนที่นำทางให้การยกเครื่องระบบทั้งหมดครั้งนี้ ประสบความสำเร็จได้ครับ
ห้า เสาหลักที่ว่านี้ก็เปรียบเสมือนโครงสร้างสำคัญของการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ประกอบไปด้วย การประเมินเครื่องมือ ต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของ การออกแบบกระบวนการทำงานหรือ Workflow ใหม่ การฝึกอบรมบุคลากร และสุดท้ายคือมาตรฐานการจัดเก็บ ขอบอกเลยว่าแต่ละส่วนเนี่ยสำคัญเท่ากันหมดเลยนะครับ จะขาดข้อไหนไปไม่ได้เลย เริ่มกันที่เสาหลักแรกเลยครับ การประเมินเครื่องมือ ไม่ใช่ว่าหยิบวัสดุอะไรมาห่อก็ได้นะครับ เราต้องดูก่อนว่าเครื่องมือแพทย์ที่เรามีอยู่เนี่ย มันเหมาะกับวัสดุแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งหรือเปล่า และวัสดุที่เหมาะสมควรเป็นแบบไหนกันแน่ เป็นแบบ เอส เอ็ม เอส หรือกระดาษเครป และที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ มันเข้ากันได้กับวิธีการฆ่าเชื้อที่เราใช้อยู่หรือเปล่า จุดนี้เป็นด่านแรกที่ต้องผ่านให้ได้เลยครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากครับ เรื่องของต้นทุน ถ้าเรามองแค่ราคาต่อชิ้นเนี่ย แน่นอนว่าระบบผ้ามันก็ดูเหมือนจะถูกกว่า แต่ถ้าเรามองภาพใหญ่ที่เรียกว่าต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของ หรือ total cost of ownership เนี่ย ภาพมันจะเปลี่ยนไปเลยครับ เราต้องคิดถึงต้นทุนแฝงต่างๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงคนงานที่ต้องมาซัก รีดพับ ค่าน้ำค่าไฟที่ใช้ไปมหาศาล และที่สำคัญมากๆ คือต้นทุนความเสี่ยง ถ้าเกิดการปนเปื้อนขึ้นมาเนี่ย ต้นทุนตรงนี้มันประเมินค่าแทบไม่ได้เลยนะครับ
เห็นภาพชัดที่สุดก็ตรงนี้แหละครับ ประสิทธิภาพที่เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ลองดูสิครับว่าระบบผ้าแบบเดิมเนี่ยมีขั้นตอนยิบย่อยเยอะขนาดไหน ต้องมีทั้งซัก ตรวจสอบสภาพ รีด พับ และถึงจะเอามาแพ็คได้ ใช้ทั้งคนทั้งเวลาเยอะมาก แต่พอเป็นระบบใช้ครั้งเดียวทิ้งปุ๊บ กระบวนการมันถูกตัดออกไปเกือบหมดเลยครับ เหลือแค่ตรวจสอบแล้วก็แพ็คได้เลย นี่คือการปลดล็อกประสิทธิภาพการทำงานที่เห็นผลได้ชัดเจนมากๆ
มีเทคโนโลยีที่ดีที่สุด แต่ถ้าคนใช้ไม่เป็น ก็ไม่มีความหมายเลยใช่ไหมครับ การฝึกอบรมบุคลากรจึงเป็นเสาหลักที่ขาดไม่ได้เลย แต่ไม่ใช่แค่การสอนว่าต้องห่อแบบนี้นะนะครับ แต่ต้องให้ความรู้เชิงลึกไปเลยว่า หลักการของระบบป้องกันการปนเปื้อน หรือ sterile barrier system มันคืออะไรทำไมต้องทำแบบนี้ เพื่อให้มั่นใจว่าของจะปลอดเชื้อไปจนถึงมือคนไข้จริง ๆ รวมถึงเรื่องการจัดการอายุผลิตภัณฑ์ การบันทึกข้อมูลใหม่ ๆ ทั้งหมดนี้ต้องสอนให้เข้าใจถึงแก่นเลยครับ
และเสาหลักสุดท้ายที่หลายคนอาจจะลืมไปเลยก็คือขั้นตอนหลังสุดนี่แหละครับ การจัดเก็บกระบวนการฆ่าเชื้อทั้งหมดที่ทำมาอย่างดีจะสูญเปล่าทันที ถ้าสภาพแวดล้อมตอนจัดเก็บมันไม่ได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นพื้นที่จัดเก็บเนี่ยต้องมีการควบคุมทั้งอุณหภูมิและความชื้นอย่างเข้มงวดตามมาตรฐานเลยนะครับ นี่เป็นองค์ประกอบสุดท้ายที่จะทำให้ระบบทั้งหมดสมบูรณ์
เอาละครับ หลังจากที่เราวางรากฐานทั้ง ห้า เสาหลักจนแข็งแรงแล้ว ผลตอบแทนที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบครั้งเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ ขอบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ แต่มันคือการยกระดับคุณภาพและความปลอดภัยแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง เมื่อองค์ประกอบทุกชิ้นส่วนของระบบมันทำงานสอดประสานกันอย่างสมบูรณ์แล้ว การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะมอบผลตอบแทนที่คุ้มค่าและยั่งยืนกลับมาครับ ผลลัพธ์สุดท้ายมันไม่ใช่แค่การได้วัสดุห่อหุ้มแบบใหม่นะครับ แต่มันคือการอัปเกรดที่จับต้องได้เลย นั่นก็คือประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมที่เพิ่มสูงขึ้น ความเสี่ยงจากการปนเปื้อนที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และที่สำคัญคือกระบวนการทำงานที่มีความเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งองค์กร นี่แหละครับ คือความหมายที่แท้จริงของการอัปเกรดคุณภาพและความปลอดภัย
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่าระบบที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันพร้อมสำหรับการยกระดับครั้งใหญ่แล้วหรือยัง เพราะท้ายที่สุดแล้วการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่ทางเลือกนะครับ แต่มันคือวิวัฒนาการที่จำเป็น เพื่อที่จะมุ่งไปสู่คุณภาพและความปลอดภัยสูงสุดในการดูแลผู้ป่วยนั่นเองครับ